การเปิดสงครามของสหรัฐอเมริกานะครับกับอิหร่านคงสะท้อนให้เห็นว่าสภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะครับกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังลำบากนะเพราะว่าใช้เงินเยียวยามหาศาลไม่สามารถขึ้นภาษีได้เพราะประชาชนไม่ยอม นะครับ ประกอบกับประเด็นที่สำคัญคืออัตราเงินเฟ้อที่กำลังเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาเนื่องจากพิมพ์พันธบัตรมากแล้วไม่มีทองมาค้ำประกันกำลังส่งผลทำให้ต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการใช้สิ่งที่เรียกว่าสงครามเข้ามาบดบังซึ่งทุกครั้งไม่ว่าจะเป็น เรื่องเหตุการณ์ สงครามในแต่ละครั้งนะครับจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจสังเกตว่าสงครามมาปุ๊บราคาทองราคาน้ำมันจะเกิดการผันผวนทันที สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจเป็นทั้งเรื่องสถานการณ์ความรุนแรงเกี่ยวกับสงคราม นะครับและเกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 และก็เรื่องแปลกๆนะครับที่เกี่ยวกับรักข้ามเพศ อิรักได้มีการประณามสหรัฐอเมริกานะครับทำการโจมตีทางอากาศกลุ่มนักรบอิหร่านหนุนหลังเสียชีวิตอย่างน้อย7ราย รัฐบาลอิรักได้มีการแถลงนะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาประณามสหรัฐอเมริกาว่าอ้างละเมิดอธิปไตยความมั่นคงแห่งชาติของตนเองภายหลังประธานาธิบดีโจไบเดนสั่งการให้กองทัพอเมริกันถล่มจุดที่พวกกลุ่มนักรบซึ่งได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านใช้เป็นฐานปฏิบัติการในการ แนวรบตามแนวชายแดนอิรักและก็ซีเรียนะครับทำให้มีนักรบเสียชีวิตอย่างน้อย7คนรวมทั้งจุดชนวนให้กลุ่มติดอาวุธชาวอิรักประกาศแก้แค้นนะครับเลขาธิการด้านการสื่อสารของกระทรวงกลาโหมของเพนตากอนระบุนะครับข่าวประจำพันธ์ว่าเป้าหมายต่างๆถูกเลือก เพราะแหล่งเหล่านั้นถูกใช้เป็นประโยชน์สำหรับนักรบที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน นักรบเหล่านี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการโจมตีทางอากาศโดยผ่าน อากาศยานไร้คนขับเล่นงานบุคคลนะครับและฐานที่มั่นของสหรัฐในอิรักนะครับจากการพักผ่อนในแคมป์เดวิดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโจไบเดนกลับสู่ทำเนียบขาวนะครับแต่เขาไม่หยุดตอบคำถาม สื่อมวลชนใดๆ เกี่ยวกับการปฏิบัติการโจมตีทางอากาศโดยบอกกับผู้สื่อข่าวที่รวมตัวกันบริเวณลานทิศใต้นะครับเพียงว่าผมจะบอกกับพวกคุณในวันพรุ่งนี้นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่สภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกากำลังเผชิญกับ การตกต่ำในขณะที่ มีการยิงจรวดใส่ทหารสหรัฐอเมริกาในอิรักนะครับแก้แค้นโจไบเดนสั่งโจมตีทางอากาศถล่มกลุ่มนักรบอิหร่านที่มีการหนุนหลังนะครับสหรัฐอเมริกาทหารสหรัฐอเมริกาในซีเรียถูกถล่มด้วยจรวดนะครับแต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บในเหตุการณ์ที่ดูเหมือนเป็นการแก้แค้นปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของอิรักนะครับถล่มกลุ่มนักรบพันธมิตรของอิหร่านในซีเรียและอิรักเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโฆษกของสหรัฐอเมริการะบุว่ากองกำลังสหรัฐอเมริกามีการตอบโต้ยิงจรวดกลับ นะครับแล้วก็มีการถูกยิงหลายลูกด้วยการยิงเข้าใส่ที่ตั้งต่างๆในการป้องกันตนเองไม่มีใครคือทหารสหรัฐอเมริกาได้รับบาดเจ็บอยู่ในระหว่างการประเมินความเสียหายนะครับแต่เขาไม่ได้ระบุว่าใครอยู่เบื้องหลังการโจมตีสหรัฐในครั้งนี้ นะครับประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็เป็นที่ดีน่ากังวลกันอีกเรื่องสำหรับท่าทีของโจไบเดนก็ลั่น หากยังเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาจะไม่ยอมให้อิหร่านครองอาวุธนิวเคลียร์ นะครับประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกายืนยันกับประธานาธิบดีลิเวนนะครับแห่งอิสราเอล นะครับว่า พันธกรณีที่สหรัฐนะครับมีต่ออิสราเอลนั้นเข้มแข็งมั่นคงดุจ เหล็กนะครับและตราบใดที่ตนยังเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาจะไม่ปล่อยให้อิหร่าน <coughs> ครอบครอง อาวุธนิวเคลียร์ โจไบเดนกล่าวว่าตนรอคอยที่จะพบกับ นาฟตาลีนะครับเบนเนตนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลคนใหม่เร็วๆนี้นะครับภารกิจที่ผมต้องมีต่ออิสราเอลนั่น เข้มแข็งประดุจเหล็กนะครับไบเดนได้กล่าวหารือกับ ลิฟลินนะครับที่ห้องรูปไข่ทำเนียบขาวโดยทั้งสองได้มีการพูดคุยกันหลายประเด็นรวมถึงปัญหาของอิหร่านด้วย สำหรับสภาวะเศรษฐกิจปรากฏว่าน้ำมันลง 1.5 นะครับทองคำก็ขึ้นนะครับหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดผสมผสานได้แรงหนุนจากกลุ่มเทคโนโลยี ราคาน้ำมันขยับลงในรอบ 1 สัปดาห์ นะครับ หลังพุ่งแตะสูงสุดนับตั้งแต่ปี 2018 นะครับในช่วงต้นการซื้อขายนักลงทุนกังวลเรื่องสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ในเอเชียส่วนวอลล์สตรีทนะครับปิดบวกได้แรงหนุนจากกลุ่มเทคโนโลยีขณะที่ทองคำนั้นมีการปรับขึ้นเช่นกัน นะครับในขณะที่อินโดนีเซียปรากฏว่าฝนถล่ม ขออภัยฮะอินเดียนะครับทำให้ น้ำล้นนะครับเซาะศพนะฮะเหยื่อโควิด -19 ลอยเต็มแม่น้ำคงคาอีกระลอกหนึ่ง นะครับพบศพจำนวนมากลอยติดชายฝั่งแม่น้ำคงคาในอุตตรประเทศ รัฐที่มีประชากรมากที่สุดของอินเดียหลังจากฝนเทลงมาอย่างหนัก ทำแม่น้ำล้นตลิ่งเซาะเหยื่อนะครับโควิด -19 ที่ถูกฝังในหลุมตื้นๆนะครับริมฝั่งลอยคืนสู่แม่น้ำอีกรอบภาพอันน่าสลดใจนะครับเกิดขึ้นท่ามกลางการแพร่ระบาด ระลอกล่าสุดของโควิด -19 ในประเทศนี้ นะครับรัฐอุตระรายงานว่าผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้นอีก 224 รายในระยะเวลา 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาส่งผลทำให้มีผู้ติดเชื้อสะสม 1.7 ล้านคน และเสียชีวิต 22,366 คน ทั้งนี้ทั่วอินเดียผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายวันอยู่ที่ 46,148 คนนะครับส่งผลให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมพุ่งขึ้นเป็น 30.27 ล้านคน นอกจากนี้ยังพบผู้เสียชีวิต 979 คน ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่นะครับ 396,730 คนสำหรับสถานการณ์ในอินเดียเริ่มดีขึ้นแต่ก็ยังไม่ดีมากเท่าไหร่ นะครับเริ่มมีความหวังเกิดขึ้นนะครับนักวิจัยพบ การชะลอรับโควิด -19 ของเอสตราเซเนกา 2 เข็มฉีดร่วมกับไฟเซอร์นะครับมีภูมิคุ้มกันโควิด -19 นะครับการใช้วัคซีนต่างกันโดยฉีดนะครับวัคซีนโควิด -19 ของไฟเซอร์ 2 สัปดาห์นะครับหลังจากมีการฉีดวัคซีนของเอสตราเซเนกา ก็ การตอบสนองภูมิคุ้มกันได้ดีขึ้น นะครับกว่าการรับวัคซีนของเอสตราเซเนกาอย่างเดียวด้วยซ้ำไปนะครับการฉีด ของมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดนะซึ่งมีการวิเคราะห์ในเรื่องนี้ขณะเดียวกันก็พบว่ามีการชะลอฉีดวัคซีนของเอสตราเซเนกาเข็มที่ 2 และที่ 3 ช่วยภูมิคุ้มกันได้มากขึ้น นะครับนี่คือรายงานล่าสุดของมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดในขณะที่กลุ่มแพทย์สิงคโปร์ นะครับร้องระงับการฉีด mRNA นะครับหลังพบเด็ก 13 ปีเสียชีวิตในสหรัฐอเมริกา แพทย์กลุ่มหนึ่งได้เขียนจดหมายเปิดผนึกนะครับส่งถึงคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญด้านวัคซีนโควิด -19 ของสิงคโปร์นะครับเรียกร้องให้ระงับการฉีดวัคซีน mRNA ให้แก่เยาวชนนะครับจนกว่า ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งชาติสหรัฐอเมริกาหรือ CDC นะครับจะให้ความชัดเจนถึงเหตุการณ์การเสียชีวิตของเด็กชายวัย 13 ขวบรายหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นหลังฉีดวัคซีน mRNA แต่ไม่ระบุว่าเป็นของไฟเซอร์หรือโมเดอร์นา นะครับในขณะที่พิษเดลต้านะครับปรากฏว่า อัตราการติดเชื้อโควิด -19 ในสหรัฐอเมริกากลับมาพุ่งอีกรอบหนึ่งนะครับสูงสุดนับตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายน หลังจากที่ลดลงอย่างรวดเร็วเป็นเวลา 2 เดือนหลังจากที่มีการฉีดวัคซีนโควิด -19 อัตราการติดเชื้อโควิด -19 ในสหรัฐอเมริกาพุ่งสูงขึ้นแตะระดับสูงสุดตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ผลจากการแพร่ระบาดในชุมชน ในกลุ่มคนที่ยังไม่มีการฉีดวัคซีนตามภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ อัตราการติดเชื้อสูงขึ้นนะครับในขณะที่ ตัวกลายพันธุ์เดลต้านะครับหรือของอินเดีย นะครับสายพันธุ์ใหม่กระจายเชื้อได้ง่ายกำลังทวีความรุนแรง โดยเวลานี้มันคิดเป็น 35.6 ของเคสผู้ติดเชื้อรายใหม่ในสหรัฐอเมริกานะครับในช่วง 2 สัปดาห์นะครับที่ผ่านมา ปรากฏว่าเว็บไซต์ติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดนะฮะโควิด -19 และเจ้าที่คาดการณ์ว่าเร็วนี้มันจะเป็นกลายพันธุ์ใหม่ฮะและเป็นตัวกลายพันธุ์หลักในสหรัฐอเมริกาตามข้อมูลของ สหราชอาณาจักรพบวัคซีนไฟเซอร์และไบโอเอ็นเทคมีประสิทธิภาพในการป้องกันโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้านะครับแบบแสดงอาการถึง 88% หากได้ครบ 2 โดสจะมีประสิทธิภาพแค่ 33% หลังจากฉีดโดสแรกนะครับนี่คือสถานการณ์ของโควิด -19 ในขณะที่ ออสเตรเลีย ต้องทำการล็อกดาวน์ 4 เมืองใหญ่นะครับ คลุมประชาชน 10 ล้านคนสกัดการแพร่ระบาดโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้า นะครับ ประชากรชาวออสเตรเลียราวประมาณ100ขออภัย 10 ล้านคนอยู่ภายใต้คำสั่งล็อกดาวน์หลังจากที่บริสเบนนะครับเมืองเอกของรัฐควีนแลนด์กลายเป็นเมืองใหญ่แห่งที่ 2 ของประเทศที่มีคำสั่งให้พลเมืองนะครับเก็บตัวอยู่ใน พื้นที่พักอาศัยนะครับ เพื่อเมื่อยับยั้งการแพร่ระบาดโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าซึ่งขณะนี้ผู้ป่วยกระจายอยู่ในภูมิภาคทั่วประเทศ ทางการนครบริสเบนได้ประกาศนะครับมาตรการล็อกดาวน์เป็นเวลา 3 วันนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายนตามคำสั่งล็อกดาวน์ที่ได้ประกาศไปแล้วก่อนหน้านี้บราซิลเพิร์ธและก็ดาวินนะครับได้มีการล็อกดาวน์ นะครับ นายกรัฐมนตรีรัฐควีนแลนด์ยอมรับว่านี่เป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากพร้อมระบุว่าสาเหตุที่เมืองใหญ่ๆแห่หลายแห่งต้องฟื้นคำสั่งล็อกดาวน์ก็เนื่องมาจากมีผู้เดินทางจากประเทศนำเชื้อไวรัสกลับมาแพร่ระบาดนะครับชายฝั่งรอบๆบริสเบนรวมถึง ชาวสวิตนะครับ ทางเหนือซึ่งอยู่เข้าข่ายการล็อกดาวน์เช่นกันหลังจากมีโรงพยาบาลซึ่งยังไม่ได้มีการฉีดวัคซีนนะครับรายหนึ่ง นะครับ ได้ตระเวนไปทั่วรัฐควีนแลนด์จนถึงเวลานี้ ปรากฏว่า ออสเตรเลียมีผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ประมาณ 30,000 คนนะครับเสียชีวิตอยู่ 910 คนจำนวนประชากร ทั้งหมด 25 ล้านคนนับตั้งแต่โควิด -19 เริ่มระบาดตั้งแต่ปีที่แล้ว เหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นแปลกๆหลอกกันได้ นะสามีชาวอินเดียโร่แจ้งความจับได้นะภรรยากลายเป็นเพศตรงข้าม หนุ่มอินเดียรายหนึ่งขึ้นโรงพักแจ้งความ จับภรรยาของตนเองพ่อตาแม่ยายรวมถึงแม่สื่อนะครับในข้อหาหลอกลวง นะครับหลังจากพบว่าภรรยาแต่งงานอยู่กินกันมา2 เดือน เป็นหญิงข้ามเพศ ชายคนหนึ่งอาศัยอยู่เมืองกันปูนะครับรัฐอุตตรประเทศเพิ่งเดินทางไปที่สถานีตำรวจเพื่อแจ้งความเอาผิดภรรยาและบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับฐานปิดบังไม่ให้ตนเองทราบเพศที่แท้จริงของเธอก่อนที่จะเข้าพิธีแต่งงานเมื่อ 28 เมษายนที่ผ่านมา เขาอ้างว่าเพิ่งมารู้ความจริงตอนที่พาภรรยาไปพบสูตินารีแพทย์ เนื่องจากเธอมักแสดงอาการบ่ายเบี่ยงไม่ยอมมีเพศสัมพันธ์ด้วย นะครับ ซึ่งเขาชื่อว่าคุณบิอารีมิชรานะครับพนักงานสอบสวนได้ให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ india.com นะครับว่าชายคนนี้อาศัยอยู่ในย่านหนึ่งนะแต่งงานกับผู้หญิงที่มาจากชุมชน ภายหลังแต่งงานฝ่ายหญิงแสดงท่าทีอิดออดที่จะมีเพศสัมพันธ์กับเจ้าบ่าวนะครับโดยอ้างว่ามีปัญหาเรื่องของสุขภาพ เวลาผ่านไปหลายวันสามีเริ่ม เอะใจว่าน่าจะมีอะไรผิดปกติ ก็เลยพาภรรยาไปตรวจกับสูตินารีแพทย์จนกระทั่งรู้ว่าเธอเป็นผู้หญิงข้ามเพศ เขาได้แจ้งความเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด8คน รวมถึงพ่อตาแม่ยายด้วยซึ่งตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนเรื่องโอ้ละพ่อแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้ว โดยเมื่อปลายปีที่แล้วมีชาวอีเดานะครับคนหนึ่งในจังหวัดชวาตัดสินใจขอหย่าเมียหลังจากที่แต่งงานได้เพียง2วันเหตุเพราะพบความจริงว่าเธอเป็นผู้ชาย ในเชิงงานวิเคราะห์ ตอนนี้สถานการณ์ในอิหร่านนะครับในอิรักนะครับเขตพรมแดนที่ติดกันปรากฏว่ากลับว่ารุนแรงมากขึ้น ประธานาธิบดีโจไบเดนสั่งโจมตีฐานทัพ นะครับของทหารอิหร่านนะครับซึ่งเป็นกองกำลังที่ได้รับการสนับสนุนจากทหารอิหร่าน นะครับแล้วก็อ้างว่าเป็นกองกำลัง ชนกลุ่มน้อยนะครับที่มีความพยายามที่จะสร้างสถานการณ์ นะครับต่อมาอิรักแสดงความไม่พอใจ นะครับสิ่งที่ตามมาอีกนะประธานาธิบดีโจไบเดนก็ประกาศว่าจะไม่ยอมให้อิหร่านนั้น นะครับทำการครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ นี่คงเป็นสัญญาณระดับหนึ่งแล้วนะครับ ในขณะที่สถานการณ์โควิด -19 สายพันธุ์เดลต้ากำลังเกิดการแพร่ระบาดในสหรัฐอเมริกานะครับในออสเตรเลียก็มีการล็อกดาวน์ นะครับเกิดขึ้นในอินเดีย นะครับการแพร่ระบาดเบาบางลงยอดติดเชื้อเนี่ย 40,000 กว่าจาก 400,000 กว่าต่อวันดีขึ้น นะครับแต่อย่างไรก็ตามศพที่ปรากฏว่าถูกฝังอยู่ตาม ริมแม่น้ำกลับโผล่ขึ้นมาหลังจากที่แม่น้ำมีระดับที่พุ่งสูงขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับทุกครั้งที่สถานการณ์โควิด -19 เกิดขึ้นนะครับเราจะเห็นว่าสายพันธุ์ใหม่ๆกำลังเพิ่มสูงขึ้นแต่หลักที่สำคัญจะมีการโจมตีกัน ระหว่างรัสเซียจีนอังกฤษและก็สหรัฐอเมริกาเรื่องของวัคซีนของตัวเอง นะครับแต่ละฝ่ายก็โจมตีกันไปมาเรื่องวัคซีนที่ไม่มีคุณภาพช่วงนี้กำลังเป็นสงครามที่เรียกว่าสงครามทางการค้าโดยนำเรื่องสงครามไวรัสมาเป็นประเด็นในการโจมตีเป็นสำคัญ นะครับประชาชนทั่วโลกกว่า 7,000 ล้านคนจะต้องฉีดวัคซีนโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นของยี่ห้อใดๆก็แล้วแต่ การโจมตีทำให้แต่ละ นะครับประเทศนั้นกังขาว่าจะซื้อวัคซีนยี่ห้อไหนดีหลังจากผลการทดลองข้อมูลผลการวิจัยออกมานั้นโจมตีของแต่ละฝ่ายอย่างหนักหน่วงและ รุนแรงสถานการณ์ตอนนี้สังเกตให้ดีฮะสงครามไวรัสสงครามทางการค้าที่มีการขายวัคซีนยังไม่หยุด นะครับการแพร่ระบาดโควิด -19 ทั้งในสหรัฐอเมริกาในออสเตรเลียและประเทศอื่นๆโดยเฉพาะในเอเชียยังคงขยายเป็นวงกว้าง การเปิดสงครามของสหรัฐอเมริกานะครับกับอิหร่านคงสะท้อนให้เห็นว่าสภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะครับกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังลำบากนะเพราะว่าใช้เงินเยียวยามหาศาลไม่สามารถขึ้นภาษีได้เพราะประชาชนไม่ยอม นะครับ ประกอบกับประเด็นที่สำคัญคืออัตราเงินเฟ้อที่กำลังเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาเนื่องจากพิมพ์พันธบัตรมากแล้วไม่มีทองมาค้ำประกันกำลังส่งผลทำให้ต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการใช้สิ่งที่เรียกว่าสงครามเข้ามาบดบังซึ่งทุกครั้งไม่ว่าจะเป็น เรื่องเหตุการณ์ สงครามในแต่ละครั้งนะครับจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจสังเกตว่าสงครามมาปุ๊บราคาทองราคาน้ำมันจะเกิดการผันผวนทันที นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชน หลั่งล้นลดแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ ต้องกตัญญูกตเวที จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ คุณค่าของคนเท่ากัน หากเรานั้นเป็นคนดี เกิดบนกองทอง หรือเกิดบนกองธุลี ขอให้ทำความดี เป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลาย ไม่หวั่นอิทธิพลใดๆ ชาติไทยเราต้องแหงหวง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าหน่ายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณีประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน ไหนก็อย่าได้มี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน